สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มามามา เมนูป้าจ๋ามื้อนี้ อ่อมแกงอ่อมเครื่องในหมู รวม ป้าจ๋ารวมไส้ตัน กระเพาะ เสียงจี้ตับ ม้าม แซ่บๆเด้อ มาค่ะ มาค่ะ ป้าจ๋าบ่ได้เบิ่งอันตอนขั้นตอนในการนะ มันอยากมืดๆนะจ๊ะ มันมืดตลอดป้าจ๋าก็เลยเป็นสีโอตัวเลยป้าจ๋าขอโทษขออภัยเด้อมามาขมตายไม่เอาเรื่องต่อด้วยตับหวาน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  <laughs> ตับหวานป้าจ๋า ขมเผ็ดแซ่บ จะเต็มค่ะ เมนูป้าจ๋ามื้อนี้ก็มีปลาเผา แกงอ่อมตับหวานตำบักหุ่ง ก็มีเด็กๆเฮียมากินป้าจ๋าต้องขอโทษขออภัยเนื่องจากเสียงเพลงมันเข้าอีกแล้ว พร้อมด้วย นี่บิ๊ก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  เฮียแซวป้าจ๋าว่าพี่จ๋า ตัวแค่นี้เองเหรอโอ้ย อ้วนเต็มจานเลยค่ะ พร้อมด้วยเมนูเด็ด หลากหลายไปหนึ่งอย่างแล้ว ขึ้นโต๊ะ ตับหวาน ปลาเผาขออนุญาตเด้อเป็นเงาเป็นรัวเป็นหยังกับปลาเผาค่ะงามตัวบักใหญ่เต็มจานอาดลาด พร้อมด้วยตำบักหุ่งจานป้าจ๋ากระแตกมือพายุสี่ห้าใบโอ้ยเสียใจคักเลย ตำหอยดองจานพูนเลยเขาจะกินอีกป้าจ๋าปิดจ็อบแล้ว ทำจานเดียววันนี้ มีจานเดียวตำหอยดองแซ่บๆนัวๆครัวยายจ๋า ละเบอพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อไผยังบ่ได้กินข้าวแลงข้าวง่าย มาจวดกับป้าจ๋าเลยขอบคุณค่ะเพื่อนเพื่อน ขอบคุณค่ะ